แกงขี้เหล็กค่ะทุกคน ลืมถ่าย <laughs> ฮ่าฮ่าตอนแกง ค่ะเราปรุงรสเรียบร้อยนะคะ ใส่หมูนะคะ แล้วก็ใส่หนังค่ะ นี่ค่ะ หอมมากทุกคน ใส่ผักขะแยง ใส่แมงลัก ใส่ใบแมงลัก แล้วก็ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ลงลงไปด้วยค่ะ ยอดผักปังค่ะ น้องนางจะใส่ผักปังลงไปด้วยนะคะ ชอบกินผักค่ะ นี่ค่ะ รสชาติได้แล้วนะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะ แกงเต็มหม้อเลยค่ะ ใครอยากกินมั่งยกมือขึ้น แกงลาวๆนะคะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาจ้า อร่อยมากค่ะ ทุกคน น้ำแกงนัวนัว ผักเราใส่เยอะก็จริงค่ะ พอสลดก็นิดเดียวค่ะ นัวมากเลยค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาร้านัวๆ อร่อยมาก นี่ค่ะ ชิมดูสักหน่อยค่ะ อืม อร่อยค่ะ รสชาติดีทีเดียว อร่อยมาก แกงขี้เหล็กน้องนางจะไม่ใส่ข้าวเบือนะคะ เพราะว่าจะเอาความเหนียวจากผักปังค่ะ น้ำข้นๆจากผักปังค่ะ นัวมากค่ะทุกคน อร่อยมากเลย ใครหิวมาค่ะ มากินแกงขี้เหล็กกับน้องนางค่ะ อร่อยมากเลย ประโยชน์เยอะ แกงขี้เหล็กเรา ทานด้วยกันนะคะ ผักขี้เหล็กเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ อร่อยมาก ของดี ประโยชน์เยอะ นี่ค่ะ